โรงงานน้ำตาลสำรองจ่ายเงินล่วงหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก เงินอ้อยเบื้องสุดท้ายประกาศจ่ายเพิ่มเติมอีกสี่แห่งโรงงานไหนจ่ายบ้างดูเลย เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งในเรื่องของเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับซึ่งมีประกาศจ่ายเพิ่มเติมอีกสี่แห่งด้วยกันพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถเช็คดูได้เลยนะครับว่ามีโรงงานไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ สำหรับโรงงานที่หนึ่งนะครับโรงงานน้ำตาลไทยรุ่งเรืองบ้านไร่กลุ่มบริษัทน้ำตาลไทยรุ่งเรืองลินนะครับได้มีการประกาศจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ซึ่งได้สำรองจ่ายล่วงหน้านะครับจำนวน ห้าสิบ บาทต่อตันโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สองนะครับโรงงานน้ำตาลปรานบุรีได้มีการสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก นะครับโดยเป็นการจ่ายล่วงหน้านะครับที่อัตรา ห้าสิบ บาทต่อตันโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับตั้งแต่วันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สามนะครับโรงงานอุตสาหกรรมมิตรเกษตรจำกัดมีประกาศแจ้งสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก ในวันอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทต่อตันโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับโรงงานที่สี่นะครับโรงงานไทยเพิ่มพูนอุตสาหกรรมจำกัดในกลุ่มบริษัทของน้ำตาลลินนะครับโดยจะประกาศสำรองจ่ายเงินค่าอ้อยเบื้องสุดท้ายนะครับประจำปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกสิบหก กำหนดจ่ายในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับในอัตราตันละ ห้าสิบ บาทโดยจะโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั่นเองครับ สำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านนะครับสามารถตรวจเช็คนะครับเงินโอนเข้าบัญชีของพี่น้องได้เลยนะครับหากมีประกาศกำหนดจ่ายจากทางโรงงานออกมาแล้วหากยังไม่ได้รับนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านสามารถติดต่อไปที่โรงงานโดยตรงได้เลยนะครับโรงงานที่ท่านส่งอ้อยให้กับโรงงานนั่นเอง สำหรับหลายๆโรงงานนะครับที่ยังไม่ประกาศจ่ายเงินอ้อยเบื้องสุดท้ายทางเรานะครับจะติดตามนะครับประกาศจากทางโรงงานหากมีประกาศแจ้งออกมาแล้วนะครับทางเราจะประกาศแจ้งให้กับทางพี่น้องชาวไร่อ้อยทุกท่านรับทราบโดยเร็วนั่นเองครับ
สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตามท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ